พ่อเมืองปทุมธานีเป็นประธานเปิดงานบุญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดตระพัง พิธีกวนข้าวทิพย์และสืบสานประเพณีมอญโบราณ ณ วัดตระพัง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมคิด จันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเปิดงานประจำปี พิธีกวนข้าวทิพย์และสืบสานประเพณีมอญโบราณ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศศิธร จันทมฤก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี นายสลันเกตทอง นายอำเภอสามโคก นายปราณสุวี อาวอร่ำรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการ เหล่าข้าราชการ ทหาร ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชน ร่วมประกอบพิธี มีพระครูขันติธรรมรัตน์ เจ้าอาวาสวัดตระพัง คอยดูแลและอำนวยความสะดวก โดยมีพระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดประยุรธรรมมารามเป็นประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ และได้รับความเมตตาจากพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวงเป็นประธานนำพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน สิบสี่ รูป เจริญพระพุทธมนต์และเจริญชัยมงคลคาถา ทั้งนี้วัดตระพัง จัดงานบุญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สืบสานประเพณีโบราณระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพิธีเปิดลานบุญต่างๆ และการแสดงความบันเทิง ด้านร้านค้ามากมายตลอด สิบสอง วันค่ะ และในวันนี้มีพิธีกวนข้าวทิพย์ เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ตามความเชื่อว่าข้าวทิพย์คือข้าวมัทุปายาตที่นางสุชาดาเตรียมไว้เพื่อจะนำไปบวงสรวงเทวดา ระหว่างทางได้พบเจ้าชายสิทธัตถะนั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ เพื่อแสวงหาโมกขธรรม อันเป็นทางดับทุกข์ทั้งปวง นางสุชาดาเห็นพระองค์มีรัศมีกายเปล่งปลั่ง จึงเกิดความเลื่อมใส และคิดว่าเป็นเทวดา จึงถวายข้าวมัทุปายาต หลังจากพระองค์ได้เสวยข้าวมัทุปายาต จนมีพระกำลังแข็งแรงดีขึ้น ก็ทรงทำความเพียรทางจิตต่อไป จนได้ตรัสรู้พระอนุตต ระสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันพุธขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีระกา ก่อนพุทธศก สี่สิบห้า ปี ส่วนนางสุชาดาเมื่อตายไปก็ได้เกิดบนสวรรค์ เพราะได้ถวายข้าวมธุปายาสแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้พุทธศาสนิกชนเชื่อว่าถ้าได้ปรุงข้าวมธุปายาสถวายพระสาวกของพระพุทธเจ้าก็จะได้บุญมากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ News24 สถานีประชาชน สหรัฐแก้วตา ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน